วันนี้เราจะมาสอนล้างแปรงนะคะ ด้วยสบู่เหลว Baby m i อ่าทั้งแปรงขน แปรงคาบุกิ หรือจะเป็นแปรงคอนซีลเลอร์หรือแปรงรองพื้นนะคะ ก็คือ เราใช้สบู่เหลวล้างก็คือโอเค เดี๋ยวไปลองล้างกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองล้างให้ดูค่ะว่าทำยังไง
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
นี่นะคะเราจะใช้สบู่เหลว Baby m i ค่ะ ตัวเราคิดว่า มันแบบใช้กับเด็กได้มันก็น่าจะอ่อนโยนกับหน้าเราเผลอหน้าเราจะด้านกับตูดเด็กด้วยซ้ำโอเคค่ะ เดี๋ยวมาลองกันนะคะอันแรกก็คือ ทำแปรงให้เปียก แต่พยายามให้แค่แบบ ปลายแปรงโดนนะคะ เดี๋ยวกาวมันจะแบบ เดี๋ยวกาวมันจะเสื่อมเนี่ยค่ะ โดนแค่ปลายปลายพอ แล้วก็เอามือรองน้ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาแปรงเขย่าเขย่าน้ำ ถ้าเอาแปรงไปจ่อแบบอย่างนี้เลยอ่ะ ขนแปรงเดี๋ยวขนแปรงจะเสียนะคะ นี่รองพื้นคราบหนักๆของเราอย่างนี้นะคะ เราลองล้างดูค่ะ คาบุกิ คาบุกิก็จุ่มน้ำเหมือนกันนะคะเอามาเลย แล้วก็เทลงในฝ่ามืออย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ ต่อหนึ่งแปรง อันนี้นะคะ เป็นแปรง shading ของเราค่ะ ดูความดำของน้ำเนี่ย อันนี้ blush on นะคะ เดี๋ยวใครดูสี รู้เลยนะคะ ว่าชอบใช้ blush on สีชมพู แดงไปหมดเลย นี่ค่ะ ผลงาน ขาวเลย เดี๋ยวมาลองล้างแป้งปัดแป้งดูนะคะ อาจไม่มีสีนะเราว่าเราปัดแค่แป้งเอง บ้าน่ะให้มีสีอะไรครีมมาเลย คาบุกิค่อนข้างหนานะคะ แบบว่าอยากให้แบบ อุ้มน้ำมาเยอะๆแล้วให้ล้าง เดี๋ยวไม่เข้า เข้าไม่ถึงแบบแกนข้างในนะ มาถึงเจ้าตัวรองพื้น แปรงรองพื้นจะเป็นยังไงบ้าง น้ำโดน ดูความ สีของมันดิ หลากหลายยี่ห้อวนอยู่ในนี้แหละ ใช้วนมันไม่เคยเป็นแปรงเลย นี่นะคะ ก็วนๆไปกับมือนะคะ วิธีล้าง ถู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 ข้างๆก็ได้ แล้วก็วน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 กดกดกด แล้วว่าวิธีล้างอยู่ที่วิธีใช้แปรงแหละ สมมติแปรงนี้ใช่ป่ะหัวตัดวนได้ โดยที่ขนมันไม่เสียไม่ป้านอะไรเงี้ย อาจจะต้องทำจนกว่าน้ำที่โคนที่โคนเนี่ยจะหมดไปนะคะ แต่เราว่าเรารอบนี้เราก็พอละ เราขี้เกียจละ เราเมื่อย ให้ดูผลงานค่ะ ขาวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อยเราด้วยพอแล้วอันนี้ไม่ทำละ ว้ายฟองเต็มอ่างไปหมดแล้ววางไม่ได้ อันนี้ก็ล้างฟองออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ มาเขย่าน้ำอีโดนแปรง เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปตากแปรงกันนะคะ แปรงเย็นมากต้องขออภัย
นะคะเราก็เอาแปรงมาตากนะคะ โดยการรองทิชชู่ค่ะ เพื่อซับความชื้น แล้วก็เอามาวางใกล้แบบว่าระเบียงนะคะ ให้แบบลมมันโฟลว์เข้ามาได้ แล้วก็โดนแสงแดดอ่อนๆเบาๆ เราจะไม่เอาไปตากแดดตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบกรอบแล้วกาวมันจะหลุดร่อนได้ อันนี้แบบโดนละอองแดดเบาๆ โดนแบบลมโฟลว์เบาๆอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะรองทิชชู่อย่างนี้ โดยวางให้สเปซต่างกัน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง แล้วค่อยมาพลิกกลับด้านอย่างเงี้ยค่ะ งั้นอีกด้านหนึ่งมันก็จะชื้น แล้วก็เอามาวางตากไว้ผึ่งลมตรงแบบประตูระเบียงหรือตรงที่อากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆ สาวๆอย่าลืมล้างแป้งกันนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเป็นสิว ถ้าสาวๆไม่ล้างแป้งนะคะ เราทนใช้วนไป สิวมาแน่นอน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย